แล้วก็ถึงเวลาเข้าครัวกันแล้ว เชฟโบเลือกแกงแดงไก่ใส่ฟักทอง หรือ Red Curry with Chicken and Pumpkin มาสอนน้องมินนี่ครับ เชฟฝึกหัดของเรา การปรุงอาหารจานนี้เราจะได้เรียนรู้ verb ทำอาหารตั้งแต่ตอนเตรียมจนถึงตอนปรุง ไปดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้าง
ตอนนี้เดี๋ยวพี่โบจะสาธิตทำเครื่องแกงใช่ไหมครับผม
ใช่ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงเครื่องแกงเนี่ยเราต้องมาพูดถึงยูนิฟอร์มที่เรามีกันก่อนเป็นเชฟเนาะอันแรกคือ
เออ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 
chef jacket
Chef jacket
chef jacket แล้วก็อันนี้ผ้ากันเปื้อน
Chef jacket
ครับ
ผ้ากันเปื้อนเรียก apron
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 ครับ
ใช่ เพราะว่าเชฟต้องทำงานเลอะเทอะแน่ๆ
เออแล้วมันมีอันหนึ่งที่เป็นหมวกเหมือนหมวกเชฟ
สูงสูงอันนั้นมาจากภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า toque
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 มันใส่แล้วมันบอกตำแหน่งหรืออะไรฮะมันเกี่ยวไหมฮะ
ถ้าเกิดว่าในครัวฝรั่งเศสอะค่ะ
ฮะ
มันมีคำร่ำลือว่าถ้ายิ่งสูงอะตำแหน่งยิ่งใหญ่
<laughs>
แล้วยิ่งสูงนะยิ่งต้องไม่ทำอะไร เพราะมันพอมันสูงปุ๊บมันเดินแล้วมันหลุด
มันเดินลำบากด้วยเออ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 
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ทุกครัวจะใส่หมวกสูงๆแบบนั้นใช่บางครัวเขาก็ใส่หมวกแคปบางครัวเขาก็ใส่หมวกแบบว่าเตี้ย
ใส่ toque อ่า ฮะฮะ เดี๋ยวบางทีก็เป็นผ้าคลุมผมแบบคนญี่ปุ่นแม่บ้านญี่ปุ่นก็ได้
ๆใช่ก็เป็นได้คราวนี้
อ่า
มาถึงเครื่องแกง เครื่องแกงคือ curry paste
Curry paste
curry paste เครื่องแกงเนี่ยส่วนประกอบเยอะมาก
Curry paste.
มีตั้งแต่เครื่องเทศคือ spice spice ส่วนใหญ่มันจะหมายความถึงเครื่องเทศแห้ง
ฮะ
แต่ไม่จำเป็นเสมอไปนะคะ แต่เป็นส่วนใหญ่
อ่ะ
การที่เราจะใช้ spice ได้เนี่ยเราต้องเอาไปคั่วให้มันหอมซะก่อน
ฮะฮะ ฮะฮะ
เอาไปคั่วเนี่ยคือ toast
Toast.
toast เหมือนขนมปังปิ้ง
อืม
อืมอืมอืม
คำเดียวกันเลย toast ถึงเวลาโขลก พริกแกง เราก็เริ่มจาก เครื่องเทศเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเครื่องเทศถ้าไปใส่ที่หลังไปเจออะไรเปียกๆอ่ะมันตำไม่ไป
อืม
มันก็จะเป็นก้อนใหญ่
อืม
ๆ เราก็จะเอาลงครก ครกเนี่ยเรียก mortar
มอท่อปืนใหญ่
คล้ายๆคล้ายๆเป็นปืนครกใช่ไหมสมัยก่อนมันก็เรียก
อ่าค่ะ
mortar อันนี้เรียก pestle
เพโซ
pestle แล้วก็ตำได้เลยค่ะ
เอาเลยค่ะ
ตำเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า pound to pound
พาว
พาว
ก็คือทุบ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 มันลงไป
ทุบลงไปใช่ แล้วก็นี่เราจะใช้ kaffir lime
แซ่
zest zest คือผิวมันโบเอาสีขาวๆออก เพราะว่ามันขม ใส่แต่เปลือกลงไป
อืม
แล้วก็ตำได้เลยค่ะ เทคนิคเวลาตำต้องใช้ข้อมือ แล้วก็ลากมันมา
อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช้ข้อมือแล้วลากเข้าหาตัว โอ้ อ่ะลองดู โอ้ยตำเก่งมากเลยอ่ะ
<laughs> อยากให้คุณผู้ชมดูหน้ามินนี่ตอนนี้มากเลย
แล้วเราก็ค่อยซอย ซอยคือ slicing ถ้า slice เมื่อไหร่นะมันต้องบาง ก็จะเป็นบางๆ ลองซอยไหม
ค่ะ
อ่ะไปลองซอยไป
ซอยช้าๆไม่ต้องรีบนะ
ช่วยทำ
ไปค่อยๆ ไม่เป็นไร หอมแดงสไลด์เลย ระหว่างที่โบก็จะปอกกระเทียมให้
สไลด์นี่
peel the garlic เวลาปอกกระเทียม peel
Peel the garlic.
peel จริงๆ มันแปลว่าเปลือก
อืม
แต่ว่ามันเอามาใช้เป็น verb ได้เหมือนกันใช่
เป็น verb ได้ด้วย
โขลกให้ละเอียดภาษาอังกฤษเรียกว่า pound until it's fine.
Pound until it's fine.
It's fine.
It's fine.
Fine ที่แปลว่า I am fine เงี้ย
อื
fine มันแปลว่าดี
ม
แปลว่าละเอียดก็ได้ หลังจากนั้นมิมี่เอาหอมเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปได้เลย เราก็จะใส่กะปิหรือว่า shrimp paste ลงไป อันนี้ก็เสร็จแล้วเครื่องแกง เวลาเราทำงานเสร็จปุ๊บ เราก็ไม่กองไว้บนเขียง แล้วก็ clean as you go ทำเสร็จก็เก็บ ทำเสร็จก็เก็บ เพราะของมันเยอะมาก ถ้าไม่เก็บเนี่ยหน้าบ้านเราก็จะเต็มไปหมดเลย
มันจะงง ครับ
อีกอันนึงเลยที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัย เขียงแดงเนี่ยเอาไว้หั่นของดิบเขียงเขียวไว้หั่นผักส่วนใหญ่แล้ว
ฮะ
เราจะไม่เอามาปนกัน ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า contamination มันเป็นการปนเปื้อน สมมุติมีดเอาไปหั่นไก่เสร็จแล้วไปวางไว้บนเขียงเขียว
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้อีกพอเพื่อนมาถึงเพื่อนก็นึกว่ามีดสะอาดว่าเอาไปหั่นแตงกวาให้ลูกค้ากินเอาเสร็จเลยอย่างเงี้ย
อืม ท้องเสียอีกอ้าว
เพราะฉะนั้นเรื่องการปนเปื้อน
ครับ
ของดิบของสุกเนี่ยต้องระวัง แกงไก่จะอร่อยก็ต้องสับทั้งกระดูก สับทั้งกระดูกอ่ะใช้อันนี้ไม่ได้ อันนี้ลับตั้งนานเนี่ยกว่ามันจะคม
อืม
อันนี้คือ
<laughs>
chef knife
อ่าฮะ
คือมีดเชฟ
อ่าฮะ
สังเกตก็คือเป็นมีดอเนกประสงค์ใช้หั่นได้เกือบจะหมดทุกอย่างยกเว้นกระดูก
อืม อืม
<laughs> ส่วนอันนี้
ปังตอ
บังตอ ภาษาอังกฤษเรียก
<laughs>
cleaver cleaver เนี่ยเอาไว้สับ
ฮะ
ได้ไม่เป็นไร สับกระดูก สับก้างปลาเงี้ยได้ค่ะ
<laughs>
อันนี้เรียก chop มันมีคำศัพท์อื่น ๆ ที่เกี่ยวกับการหั่น เมื่อกี้เรา chop ไปแล้วเรา slice ไปแล้วเนาะ
ฮะ
แล้วก็มี dice dice เนี่ยแปลว่าลูกเต๋าก็ได้ใช่ป่ะ
ฮะ
dice คือการหั่นเป็นสี่เหลี่ยม แล้วถ้าเกิดบอกว่าอยากกินไก่สับ เอาไปทำลาบไก่เงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
ก็จะต้องเป็น minced chicken
minced chicken
เห็นไหมครับว่าแค่ verb การหั่นก็มีหลากหลายให้เลือกใช้แล้วครับ มีทั้ง chop สับลงไปให้ขาด ต่างจาก slice ที่จะต้องหั่นให้เป็นชิ้นบางๆ ส่วน mince คือสับละเอียดเลยนะครับ และอีกคำที่มีความหมายคล้ายกันก็คือคำว่า grind ซึ่งแปลว่าบด นอกจากนี้ยังมีคำว่า dice นะครับ หั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า เพราะว่าคำว่า dice ถ้าเป็น noun ก็แปลว่าลูกเต๋าเลยแหละครับ และยังมีวิธีหั่นแบบหั่นไปหมุนไปอีกต่างหาก
เรามีวิธีการหั่นอีกแบบหนึ่งเรียกว่า roll cut Roll cut คือหั่นไปหมุนไป อย่างนี้หั่นแล้วก็หมุน แล้วก็หั่นแล้วก็หมุน หั่นแล้วก็หมุน ลองไหม คะ
Roll cut เพื่ออะไรอะครับ
ให้มันไม่น่าเบื่อ
<laughs>
แล้วก็ให้มันไม่เรียบ มันก็จะได้อีกรสชาตินึงได้อีก texture หรือได้อีกรสสัมผัสหนึ่ง
อืม
บางทีทำงานในครัวเนี่ยเชฟก็สั่ง can you half it
เขา
half it คืออย่างนี้
ผ่าครึ่งเหรอ
half it ใช่ผ่าครึ่ง
อืม
do it quarter it can you quarter it
ทำให้เป็น1/4
ทำให้เป็น1/4
พอเตรียมวัตถุดิบและเครื่องแกงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมปรุงแล้วล่ะครับ
หัวใจของแกงแดงเลยก็คือ นอกจากเครื่องแกงเราก็ต้องมีกะทิ
ครับ
อืม
ในบ้านเราเนี่ยเราจะมีหัวกะทิกับหางกะทิใช่ไหมถ้ามันเป็นหัวกะทิปุ๊บมันก็จะเป็น
อืม
coconut cream
ครีมอ่าอ่า
อืม
ถ้ามันเป็นหางกะทิมันก็จะเป็น coconut milk
อ่าอ่า
แต่ว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเชฟอะเขาก็จะเรียกรวมกันไปหมดเลยว่ามันเป็น
coconut milk
coconut milk
อืมอืม
แต่จริงๆ เวลาคนไทยใช้อะมันมีแยกหัวแยก
อืม
มีหัวใช่ใช่ใช่
หางใช่แล้วถ้าเป็นน้ำมะพร้าวอ่อน
Coconut water
เออ เก่งมาก
<laughs>
coconut juice เพราะมันเป็นน้ำผลไม้มันเลยเป็น
เอ อ
juice
อ่า coconut juice
เอา water มันก็ไปได้ มันก็เป็น water ใน coconut
coconut water
คือจริงๆ แล้วจุดประสงค์ในการพูดภาษาอังกฤษอ่ะ มันอาจจะไม่ต้องถูกต้องเป๊ะเสมอไป
ฮะฮะ
อืม
แต่มันสามารถสื่อให้คนอื่นเข้าใจเราได้
สื่อ ก็โอเคละใช้ได้
ก็โอเคแล้วเนาะ อ่ะ
ครับ
พอแตกแบบนี้พอแล้วเราเอาแกงแดงที่เมื่อกี้
ฮะที่เราโขลกกัน
ที่เราช่วยกันโขลกเนี่ยใส่
เออแล้วคำว่าไอ้มันมี stir fry กับ saute นี่มันต่างกันยังไงครับ
ค่ะ stir fry คือผัดไปคนไป เวลาเราผัดผัดไทยหรือผัดผักบ้านเราเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
มันต้องคนตลอดใช่ไหมอันนั้นคือ
อ่าอ่า
stir fry
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น sauté เนี่ยใช้ กระทะเมื่อกี้
กระดกกระดกกระทะอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่กระดกเหมือนเมื่อกี้ที่พี่เฟียสกระดกแล้วของกระเด้งขึ้นมาเนี่ยเขาเรียก
อืม
อ๋อ saute
sauté หอมเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรลูก สมมติหนูจะอธิบายคนอื่นฟังว่าเอาผัดให้หอม
Fragrance เหรอ
เออ fragrance ปกติคนไทยตอบ smell it smell ถ้า
<laughs>
it smell อ่ะเหม็นนะ
smell อ๋อ smell
ถ้าใช้คำว่า it smell เฉยๆแปลว่าเอ้ยมันมีกลิ่น
เออมันมีกลิ่น
ถ้าจะบอกว่ากลิ่นหอมกลิ่นดีบอกว่า it smell good ต้องมีคำว่า
It smells good
good ตามมาด้วยนะ ใช่ หรือว่าจะใช้คำว่า fragrance อย่างที่น้องใช้ก็ได้
กลิ่นหอมหอม
ก็คือ fry until it's fragrant เอาผัดให้หอม พอเราเริ่มปรุงเนี่ยค่ะเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ยเขาเรียก
อืมอืมอืม อืมอืม
seasoning
seasonings
seasoning แปลว่าเครื่องปรุง
อืม
ที่พูดว่า season เนี่ยเหมือนกับคำว่าฤดูกาลหรือเปล่าคะ
ใช่ คำเดียวกันสะกดเหมือนกันเลย ถ้า season เป็น noun ก็ฤดู ถ้า season เป็นกริยาก็แปลว่าปรุงรสใช่
การปรุงรสอ๋อ
แล้วเวลาเราปรุงอะไรก็ตาม เราก็ใช้กริยาคำนี้เลย คือ
ครับ
we season the curry อาจจะปรุงแกงแล้วนะ
อ่า
แล้วคนครัวนะ พูดไม่มีgrammar
อืม
พูดเป็น broken English เอาสั่งงานเร็วเสียงดัง
อืมอืม
อ๋อ
ฟังรู้เรื่องไม่ต้อง full sentence
บรรยากาศในครัวเวลาทำงานจริงเนี่ยก็เป็นอย่างที่เชฟโบบอกเลยครับว่าการใช้ภาษาอังกฤษสื่อสารเนี่ยจะไม่ค่อยเต็มประโยค เน้นรวดเร็วเข้าใจง่าย เพราะต้องทำงานแข่งกับเวลา
And the second one is 40.
Okay.
Got the sugar here. So this sugar. Small water vessel.
Yeah, the small one. Okay, new order. 9 set, 2 no beef, 1 no beef, no pork, 1 allergic to tomato sauce.
เมื่อกี้เข้าไปในครัวนะคะ เห็นเชฟโบทำสอนน้องทำอาหารไทย เห็นไหมอาหารไทยเนี่ยใส่หลายส่วนของผักมากเลย งั้นเด็กๆมาดูสิคะว่าส่วนไหนของพืชกับผักที่เรามาทานได้บ้าง ใช้หมดเลยนะกิ่งก้านใบเชิบเฉิบใบก้านกิ่งอ้าวอันนี้หนึ่งค่ะ ต้นผักชีนะผักชีกิน ถ้าเป็นอาหารไทยเราใช้อะไรเอ่ย ใช้รากใช่ไหมคะ นี่ส่วนนี้เนาะ root โอเค coriander root เอาไว้ทำพวกพริกแกงเมื่อกี้นะคะ เวลาเราทำพริกแกงก็ใช้ coriander roots ก็ได้อ่ะนอกจากอาหารไทยแล้วเนี่ยอาหารฝรั่งก็กิน roots เหมือนกัน อันนี้เป็นรากหรือหัวแครอทก็นับเป็น roots ประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือรากแบบหนึ่ง รากแล้วอะไรต่อมากินต้นไหมยอดอ่อนก่อนดีกว่า ยอดอ่อนเราเรียกว่า shoot shoot นะมีอะไรบ้างอย่างเช่นคำว่า bamboo shoot bamboo shoot ก็คือยอดหน่อไม้ พอต้นออกมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะคะลำต้นเนี่ยนะเราเรียกได้ 2 แบบเรียกว่า stem ก็ได้เรียกว่า stalk ก็ได้นะคะ stalk stalk อย่างต้นข้าวอย่างเงี้ยต้นข้าวเราเรียกว่า rice stalk อ่ะจากต้นอันนี้ asparagus เรากิน stems นะคะก็คือต้นอ่อนนั่นเองนะนอกจาก asparagus กินต้นแล้วไปกินอะไรได้อีก ส่วนไหนของพืชที่เรากินได้อีก เรากินใบได้ไหมใบอันนี้อะไรเอ่ย kaffir lime leaf นะคะ kaffir lime leaf ใบมะกรูดที่เราไว้ใส่พวกแกง ใส่ไว้พวกเครื่องแกงของเราก็ค่อนข้างเยอะเนาะ นอกจากใบแล้วเรายังกินดอกได้ด้วยใช่ไหมคะ อันนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย ดอกขจร ดอกขจร <laughs> ชื่อภาษาไทย ภาษาอังกฤษ cowslip creeper ค่ะ แปลว่าอะไรไปบอกฝรั่ง cowslip creeper แปลว่าวัวลื่นน่ะ ฝรั่งอาจจะไม่รู้เพราะว่าในบ้านเมืองเขาอะเขาไม่มีดอกไม้แบบนี้ ถ้าเราไม่มีดอกแบบนี้ในบ้านเมืองเขาเราอาจจะบอกเขาง่ายๆก็ได้ว่า local flowers local flowers ก็คือดอกไม้พื้นบ้านนะคะ หรือว่าประจำถิ่นเรานอกจากดอกแล้วเรากินอะไรอีก เรากินผลดีไหมเด็กๆรู้ใช่ไหมคะว่ามะเขือเทศก็คือผลหรือ fruits นั่นเอง นอกจาก fruits แบบนี้เราก็ยังจะมีเรื่องของพวก apple หรือว่า banana กล้วยต่างๆ พวก fruits เราก็เอามาทานทำเป็นอาหารได้เหมือนกัน เมล็ดข้าวโพด เมล็ดว่าไงคะ เมล็ดภาษาอังกฤษว่า seeds นะ ก็คือเราเอาพวกเมล็ดมากิน แต่ว่าถ้าเป็นทั้งฝักเราเรียกว่า corn cob นะคะ corn cob นะ เป็นคือฝักข้าวโพด คราวนี้นอกจาก seed แล้วก็คือผิวมะกรูดใช่ไหมคะ ผิวภาษาอังกฤษว่า zest อู้หอมจังเลย นี่อย่างนี้นะคะ นี่เรียกว่า zest นะคะนะผิวมะกรูดนั่นเองนะ นอกจาก zest แล้วนะคะที่ใช้กับ citrus แล้วก็ยังถ้าเป็นพวกเปลือกหรือว่าผิวเราใช้คำว่า peels หรือ skins ก็ได้เหมือนกันนะคะเด็กๆ อ้าว สุดท้าย อ้าว เราผ่าครึ่งแล้วนะ บีบน้ำออกมาเราเอาอะไรมาใช้ได้อีกคะ ก็คือ juice นั่นเองก็คือน้ำของผลไม้ที่เราเอามาใช้ได้นะคะ รู้จักแล้วนะคะ มี roots มี stems นะคะ มี leaves มี flowers มี fruits มี seed มี zest มี peels มี skins and also juice.